ซ่อนรักลวงแค้นโดยสติมา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติมพุทธศักราช 2558 ไม่อนุญาตให้สแกนหนังสือหรือคัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เป็นเอกสารรูปเล่มหรือเพื่อการใดๆเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วเท่านั้น ซ่อนรักลวงแค้นโดยสติมา บทที่ 5 ตัวเร่งปฏิกิริยา สายวันเสาร์ปรีชยาตัดสินใจไปเดินเล่นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งไม่ไกลจากบ้าน เพื่อหาซื้อของใช้ส่วนตัวและเดินดูชีวิตผู้คน เมื่อเลือกซื้อของและนำไปเก็บไว้ในรถแล้วก็เดินเข้าไปในฟู้ดเซ็นเตอร์เพื่อหาอาหารกลางวันรับประทาน เพราะจำได้ว่าที่นี่มีราดหน้าหมูหมักเจ้าอร่อย ขณะนั่งริมกระจกในมุมด้านในแล้วหันหน้าออกมาเพื่อคอยมองผู้คน ซึ่งเป็นสิ่งที่ชอบทำเสมอแม้แต่ในงานเลี้ยงท่ามกลางเพื่อนๆเธอสังเกตว่าแทบไม่มีใครนั่งกินข้าวคนเดียวแบบเธอเลย โต๊ะติดกันมากัน3คนพ่อแม่ลูก คนลูกยังเล็กมากท่าทางซุกซนคนเป็นแม่ทั้งปลอบทั้งขู่ขณะที่พยายามจะป้อนอาหารส่วนพ่อก็คอยเช็ดปากและจับตัวพ่อหนูน้อยไว้ เหลียวมองไปด้านหลังลูกชายที่น่าจะอายุต้น30มากับคุณแม่วัยชรานั่งกินข้าวไปคุยกันไปกันหนุงกันหนิง ลูกชายคอยบริการซื้อโน่นนี่ให้คนเป็นแม่ตลอด ส่วนโต๊ะอื่นๆมีทั้งที่เป็นคู่หนุ่มสาวกินข้าวไปจ้องตากันไปหรืออย่างน้อยก็น่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติดูเหมือนในวันหยุดแบบนี้จะไม่มีใครเลยที่โดดเดี่ยวเหมือนเธอ ราดหน้าที่เหลือครึ่งจานเหมือนจะติดคอขึ้นมาทันที ปรีชยาตัดสินใจลุกขึ้นขับรถออกจากห้างสรรพสินค้านั้นแล้วไปจอดรถนั่งเล่นที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน หยิบหนังสือติดมือไปเล่มหนึ่ง นั่งลงตรงม้านั่งใต้ร่มไม้ใหญ่เหลือบไปทางซ้ายมีหญิงชายวัยชรานั่งอยู่ด้วยกันนิ่งๆแล้วหันมาสนทนากันเป็นระยะดูถ้อยทีถ้อยอาศัย ปรีชยาจินตนาการตัวเองในอีก30 ปีข้างหน้าแล้วเริ่มหนาวสะท้านท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าว เธอจะแก่ตัวลงอย่างเดียวดายแล้วตายโดยลำพังใช่ไหม คิดได้แบบนั้นจึงลุกขึ้นพาร่างเล็กแต่อวบอิ่มในชุดเดรสลำลองกลับไปขึ้นรถก่อนออกรถก็กดโทรศัพท์หาเพื่อนสนิท ตาแกอยู่บ้านไหมฉันแวะไปหาได้ไหม
อยู่มาสิแววแม่บ่นถึงอยู่เลยแต่วุ่นวายหน่อยนะยายดวงมันพาลูกมาค้างด้วยน่ะ
คนเล็กกี่เดือนแล้วฉันไม่ได้เจอเลย
5 เดือนแล้วแก้มกลมยุ้ยเลยแกเอ้ย
เอองั้นเดี๋ยวฉันไป ครึ่งชั่วโมงต่อมาปรีชยาก็มาจอดรถตรงหน้าบ้านทาวน์เฮาส์หลังเล็กเนื้อที่18ตารางวาที่แก้วตาซื้ออยู่กับมารดาผู้ชราซึ่งอยู่ในซอยบ้านเธอนั่นเอง ทันทีที่ออกจากรถเสียงร้องไห้ของเด็กทารกก็ดังแว่วออกมาให้ได้ยิน ตาแกทำอะไรหลานร้องไห้ดังไปถึงหน้าบ้านเลย ปรีชยากระเซ้าหลังยกมือไหว้มารดาของเพื่อนและรับไหว้ดวงใจน้องสาวของแก้วตาแล้ว หิวนมนะคะพี่แววป้าตาชงนมช้าเลยประท้วงสลั่นเลย น้องสาวของเพื่อนสนิทตอบแทนด้วยเสียงกลั้วหัวเราะ แล้วดวงใจก็โอบลูกเข้ามานอนในอ้อมแขนใบหน้ากลมยุ้ยแนบอยู่กับอกแม่ขณะที่ปากดูดนมขวดอย่างเอาเป็นเอาตาย ท่าทางจะหิวมากจริงๆนะเนี่ย ปรีชยามองคนตัวเล็กจิ๋วด้วยความพิศวงนิ้วเรียวเอื้อมไปเขี่ยแก้มยุ้ยเล่นเบาๆพอนมหมดขวดดวงใจก็จับเจ้าตัวเล็กพาดบ่าเพื่อให้เรอป้องกันอาการแน่นท้องจากนั้นก็วางลูกสาวลงบนเก้าอี้นอนที่มีล้อเลื่อนไปมา พักเดียวก็ได้ยินเสียงร้องไห้จ้าดังมาจากอีกทิศหนึ่ง ดวงใจชะเง้อมองแล้วหันมาบอกกับเพื่อนของพี่สาว พี่แววฝากดูตัวเล็กแป๊บหนึ่งนะคะเจ้าคนโตกำลังเกเรเลยสงสัยยายเอาไม่อยู่แล้ว แล้วก็ขอตัวลุกจากไปขณะที่เพื่อนสนิทของเธอมีโทรศัพท์เข้าพอดีจึงลุกออกไปอีกคน ปรีชยานั่งมองเด็กน้อยที่นอนมองเธอนิ่ง นิ้วเรียวเอื้อมไปแตะนิ้วเล็กจิ๋ว เจ้าตัวเล็กกำนิ้วเธอแน่นทันทีแล้วส่งยิ้มที่เห็นเหงือกสีชมพูให้ ความรู้สึกอบอุ่นตื้นตันแปลกๆวาบเข้ามาในอก จะดีไหมเนาะถ้ามีชีวิตน้อยๆที่จะกำนิ้วเธอไว้แบบนี้ มองด้วยสายตาไว้วางใจขนาดนี้ แต่แล้วสาวโสดวัย35ก็ส่ายหน้ากับความเพ้อเจ้อของตัวเอง เสียงทิ้งตัวลงนั่งและเสียงถอนหายใจของเพื่อนสนิทดังเข้ามา ปรีชยาเลยหันขวับไปมอง เป็นอะไรตาหน้าหมองหมอง เปล่าแก้วตาตอบด้วยประโยคยอดฮิตของคนไทย มีอะไรไม่มีอะไรก็เปล่าไว้ก่อน ตา เราเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้ว ตั้งแต่เรายังเรียนประถมด้วยกัน แล้วมีอะไรที่ทำให้แกยังไม่ไว้ใจฉันอีก จังหวะนั้นดวงใจเดินกลับเข้ามาพร้อมด้วยลูกชายคนโตและยายของเด็กๆแก้วตาเลยส่งสัญญาณให้ออกไปคุยกันด้านนอก ว่ามาเลยมีอะไร เพื่อนรักก้มหน้านิ่งถอนใจอยู่พักแล้วเหมือนจะตัดสินใจได้เลยเงยหน้าขึ้นมองปรีชยาด้วยแววตาเศร้า ฉันท้อง ข่าวดีนี่ ไม่หรอก แฟนฉันมันบอกไม่พร้อมมันอยากให้เอาออก ฮะแกจะบ้าหรือเปล่า นั่นลูกทั้งคนนะ หัวอกหัวใจปรีชยาไหวโยนเพราะเคยผ่านความรู้สึกไม่เป็นที่ต้องการมาแล้ว คงป่วยการที่จะเอ่ยถามถึงการคุมกำเนิดตอนนี้ แม้ไม่มีประสบการณ์ตรงแต่เธอก็ผ่านโลกมามากพอจะเข้าใจว่าคนที่คบหากันมานานรู้อกรู้ใจกันนั้นจุดติดง่ายขนาดไหน แล้วพอถึงเวลาอย่างนั้นอะไรอะไรก็คงลืมไปหมด เขายังไม่รู้สึกอะไรหรอกแววเขายังเป็นแค่ก้อนเนื้อ แต่เขามีชีวิต มีหัวใจแล้วนะตา แล้วหัวใจนี่แหละที่เจ็บปวดเสมอเวลาที่ต้องกลายเป็นลูกที่พ่อและแม่ไม่ต้องการ ฉันเองก็ยังไม่พร้อม ยังอยากทำงานถ้าท้องขึ้นมาก็ทำงานไม่ได้ ก็เปลี่ยนงานฉันหาให้ แววคนจบแค่ม.6 มันจะทำงานได้เงินสักกี่ตังค์ แล้วโอล่ะโอต้องรับผิดชอบสิเขาเป็นพ่อนะ มันโทรมาลาจะตามเพื่อนไปทำงานเมืองนอก แก้วตาเอ่ยเสียงล้ากระพริบตาปิดลงไล่น้ำตาหยดหนึ่งให้ไหลลงมาข้างแก้ม ฉันจะเลี้ยงหลานให้เองฉันจะดูแลแกช่วงที่ท้องด้วยไปอยู่กับฉัน สีหน้าปรีชยามุ่งมั่นซะจนแก้วตาอดยิ้มไม่ได้ บอกหรือยังว่าฉันรักแก แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ถ้าแกคิดว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดแกก็ต้องไว้ใจให้ฉันช่วยสิ ปรีชยากุมมือเพื่อนไว้แล้วมองหน้าคาดคั้นแก้วตาเสก้มหลบสายตาแล้วเอ่ยด้วยเสียงอ่อนล้า ฉันขอเวลาคิดดูก่อนนะแวว แล้วฉันจะบอก ปรีชยาไม่ตอบคำแต่ขยับเข้าไปใกล้แล้วกอดเพื่อนที่คบกันมาตั้งแต่ชั้นประถมไว้แน่น เย็นนั้นพี่เอสาวไม่ได้กินข้าวบ้านเพื่อนตามที่ตั้งใจไว้เพราะถูกตามตัวไปช่วยประสานงานในโครงการใหม่ล่าสุดของบริษัทที่เกิดปัญหาทั้งเรื่องการกระทบกระทั่งกับชุมชนโดยรอบพื้นที่ก่อสร้างการถูกตรวจจากเจ้าหน้าที่รัฐเพราะแบบไม่ตรงกับที่ขออนุญาตเนื่องจากผู้รับเหมาปรับแบบหน้างานโดยพลการ โดยผู้จัดการโครงการตัวจริงที่แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ ได้แต่พูดพร่ำขอบคุณเธอครั้งแล้วครั้งเล่า กว่าจะได้กลับเข้าบ้านอีกครั้งเวลาก็ล่วงเข้าวันใหม่ไปแล้ว วันอาทิตย์ ความตั้งใจที่จะนอนเล่นใช้เวลาสบายๆอยู่กับบ้านตลอดทั้งวันเพื่อชดเชยงานหนักเมื่อคืนก่อนไม่เป็นผล เมื่อถูก CEO โทรสั่งงานตั้งแต่ช่วงสาย
บ่ายนี้แวะไปเอาของให้หน่อย ฉันนัดคนที่จะมาส่งของไว้ตอน 4 โมงเย็น แล้วมาเจอกันที่บ้าน เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดเรื่องสถานที่ไปให้
ปรีชยาวางหูแบบงงๆ เพราะน้อยครั้งที่จะถูกรบกวนเวลาในวันหยุดโดยที่ไม่ใช่เรื่องงาน แล้วเธอก็จำได้ว่าวันนี้บิดาจะต้องไปงานเลี้ยงสังสรรค์งานหนึ่งด้วย 6 โมงกว่าๆ ปรีชยาก็ยืนเกรงอยู่ตรงหน้าบิดาในชุดกระโปรงเข้ารูปคอปาดแขนกุดพอดีเข่าสีทองสว่างทอลายสีอ่อนแก่ในเนื้อผ้าอย่างมีศิลปะ สีของชุดขับผิวสีน้ำผึ้งสว่างของเธอให้ดูผุดผ่องมากขึ้น รองเท้ารัดส้นสูง4 นิ้วสีทองจางมีที่คาดทับตรงข้อเท้าเปิดเปลือยนิ้วเท้าเรียวที่ทำเล็บโทนสีน้ำตาลทองไว้อย่างดี มือถือคลัตช์สีครีมผมที่มักจะกล้ามวยต่ำๆไว้ตลอดวันนี้ถูกไรจนเป็นมันและมีลอนน้อยๆดูเป็นธรรมชาติรวมทั้งถูกบังคับให้ถอดแว่นตาออกและแต่งหน้าในโทนสีน้ำตาลทอง ยิ่งขับเน้นความคมหวานของดวงตา ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เกิดขึ้นจากฝีมือของเจ้าของร้านเสื้อผ้าหรูผู้ที่ปรากรมสั่งให้เธอไปพบนั่นเอง
แต่งตัวให้เหมาะ แกก็สวยไม่แพ้ใคร ทำไมชอบซ่อนตัวอยู่ในชุดสาวแก่แบบนั้นตลอด ฉันไม่เข้าใจจริงๆ
ปรีชยาอ้าปากขึ้นเพื่อจะชี้แจงแต่ผู้อาวุโสรีบตัดบท
ไปเถอะ เดี๋ยวสาย
แล้วก็เดินนำหน้าไปขึ้นรถคันโตที่คนขับจอดรออยู่แล้ว หลังจากไปถึงงานที่จัดขึ้นในโรงแรมหรูไม่นานปรีชยาพบตัวเองยืนอยู่ใกล้กับชายหนุ่มที่วัยน่าจะใกล้เคียงกับเธอรูปร่างสูงเพรียวผิวสีแทนสว่างดวงหน้าเรียวนั้นคมเข้มแบบชายไทยแท้ และมีรอยยิ้มที่ปรีชยารู้สึกว่าจริงใจอย่างยิ่ง
งานไม่สนุกเหรอครับ
พันแสงพิชยภัยศิษฐพงศ์ CEO ของพิชยากรุ๊ปบริษัทที่ทำธุรกิจโภคภัณฑ์ใหญ่ติดอันดับอาเซียนเอ่ยถามด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม สนุกค่ะ
คุณดูกระวนกระวาย ผมเห็นคุณมองไปที่คุณปรากรมตลอดเวลาเลย
คือกังวลนะคะกลัวท่านเรียกใช้งาน
วันนี้คงไม่มีอะไรหรอกครับ สังสรรค์การกุศล คุยกันสบายๆ คงยังไม่ต้องใช้บริการผู้ช่วยส่วนตัว ลองชิมนี่หน่อยไหมครับ อร่อยนะ
ว่าแล้วก็ส่งของว่างหน้าตาน่ากินมาให้ ปรีชยารับไว้ด้วยมารยาทและลองชิมด้วยมารยาทก่อนจะพบว่าอร่อยจริงสมราคาคุย พันแสงเป็นคู่สนทนาที่ดีสุภาพเป็นกันเองและมีเสน่ห์ไม่นานปรีชยาก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น มากซะจนไม่รู้เลยว่ากำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากคนถึง3 คน คนแรกคือปรากรมบิดาของปรีชยาที่มองเห็นความเหมาะสมของคนทั้งคู่และเห็นว่าลูกสาวควรจะมีผู้ชายดีๆเก่งๆมาคอยดูแล ซึ่งถือว่าใจตรงกันกับพันอินบิดาของพันแสงที่รอลุ้นหลานปู่จากบุตรชายคนโตมาจนจะหมดหวัง สองคนนี้ยืนยิ้มกริ่มมองดูด้วยความพอใจ แต่คนที่สามคือผู้บริหารของแสงรังสีเรียลเอสเตทที่ยืนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเพราะอยากรี่เข้าไปจับแยกใจจะขาด แต่จนใจที่ยังคุยธุระติดพันกับพันธมิตรอยู่และเป็นเช่นนั้นไปจนตลอดงาน สัปดาห์ถัดมาสำนักงาน CEO ของ PK Property คึกคักทีมงานเร่งทำงานกันหัวปั่นเพราะกำลังเดินหน้าแผนงานใหม่ที่คาดว่าจะสร้างผลงานให้บริษัทได้มหาศาลในระยะยาว หลังจากที่2 ปีที่ผ่านมาแผนงานของบริษัทไม่เป็นไปตามเป้าและทำให้ผู้บริหารถูกตั้งคำถามจากที่ประชุมคณะกรรมการครั้งล่าสุด ซึ่งถือว่าสั่นสะเทือนตำแหน่งของปรากรมไม่น้อย นอกจากนี้ผู้ถือหุ้นรองลงไปก็จ้องตำแหน่งนี้กันตาเป็นมัน ปรีชยาเองก็ยุ่งอยู่กับการติดต่อประสานงานและคุยงานกับพิชยากรุ๊ปที่ต้องการพัฒนาที่ดินผืนใหญ่ในจังหวัดติดกับกรุงเทพและอยู่บริเวณต้นทางสถานีรถไฟฟ้าสายใหม่พอดี ทำให้มีโอกาสได้เจอกับพันแสงหลายครั้งรวมทั้งมีนัดรับประทานอาหารค่ำเป็นการส่วนตัวในวันหนึ่งด้วย ซึ่งผู้ช่วย CEO สาวเลือกที่จะแต่งตัวในชุดทำงานแบบปกติที่ดูเคร่งขรึมและแก่เกินวัยแตกต่างจากวันที่เจอกันในงานเลี้ยง พันแสงทำเพียงเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยก่อนจะสนทนากันอย่างถูกคอเหมือนเดิมยิ่งทำให้ปรีชยาชื่นชม CEO หนุ่มเพิ่มขึ้นไปอีก ความเคลื่อนไหวของเป้าหมายที่อรินได้รับรายงานจากสายที่วางไว้ใน PK Property และจากนักสืบที่ให้ติดตามดูปรีชยานอกเวลางานทำให้ผู้บริหารหนุ่มร้อนรน และตัดสินใจว่าจะต้องเร่งดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมิเช่นนั้นอาจจะสูญเสียหมากตัวสำคัญในกระดานไป เมื่อเป็นที่ชัดเจนแล้วว่า PK Property จะร่วมทุนกับพิชยากรุ๊ปพัฒนาที่ดินผืนใหญ่ซึ่งจะเป็นทั้งอาคารสำนักงานอาคารพาณิชย์ที่พักอาศัยและโรงเรียนนานาชาติ ปรีชยาจึงตัดสินใจคุยกับปรากรมอีกครั้งหนึ่ง ท่านคะเรื่องการร่วมทุนกับพิชยากรุ๊ปท่านมองใครไว้เป็นผู้รับผิดชอบโครงการหรือยังคะ
โครงการนี้เหรอ หลังจากตกลงกันได้เรียบร้อย ทำสัญญาแล้ว คุณจำลองจะลงมาดูเองในช่วงแรก หลังจากนั้นก็คงมอบให้ผู้ช่วยคนใดคนหนึ่งเข้ามารับเต็มตัว
ปรากรมหมายถึงประธานเจ้าหน้าที่สายงานโครงการ แล้วแววล่ะคะ ปรีชยาถามด้วยน้ำเสียงตกใจก็เธอเป็นคนประสานงานพูดคุยกับ CEO ของฝ่ายนั้นจนได้ข้อตกลงในเบื้องต้นมาทั้งหมด
แกเหรอ แกก็กลับมาทำหน้าที่ผู้ช่วยฉันเหมือนเดิมไง
แต่
เรื่องพันแสงไม่มีปัญหาหรอกนาดีซะอีกจะได้ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของแกกับเขาเป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆไม่มีเรื่องงานมาปน แกไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอก ฉันว่าคุณพันอินเองก็ดูจะชอบใจแกอยู่นะเคยเอ่ยชมให้ฉันฟังด้วย นี่ขนาดเขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าแกเป็นใคร
แต่แวว
ไปชงกาแฟมาทีไป
ปรากมโบกมือเหมือนไม่ใส่ใจ ปรีชยาที่เจ็บร้าวไปทั้งอกหันกายช้าๆเพื่อจะเดินออกจากห้องแต่แล้วเสียงที่เอ่ยตามหลังมาก็ทำเอาน้ำตาไหลรินลงมา
เราก็เลิกใส่เถอะไอ้เสื้อผ้าแบบนี้น่ะ เป็นผู้หญิงมันต้องแต่งตัวสวยๆให้มันดูแล้วชื่นอกชื่นใจ ทำตัวให้มันน่ารักจะได้แต่งงานแต่งการกับคนดีๆไม่ต้องทำงานให้มันเหนื่อยยาก
ตาย นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ลูกชายฉันกลับบ้านถูกด้วยผู้พูดเป็นผู้หญิงวัยเกิน60ปีรูปร่างท้วมขาวยังดูมีสง่าราศี ผู้จบก็อ้าแขนออกกว้างเพื่อกอดรัดร่างสูงใหญ่ของบุตรชายที่คุกเข่าลงกับพื้น
แม่ก็เกินไปผมก็กลับบ้านออกบ่อยๆ
อรินเอ่ยค้านจินตนาผู้เป็นมารดาด้วยสีหน้ายิ้มกริ่ม
แกเรียกการกลับบ้านมาเจอหน้าพ่อแม่เดือนละครั้งว่าบ่อยเหรออิน
อรันแสงรังสีไพศาลถามมาจากเก้าอี้หัวโต๊ะ
ผมเจอพ่อที่ทำงานแทบทุกวันอยู่แล้วนี่ครับ
แม่คิดถึงเหงาด้วย เมื่อไหร่อินจะยอมแต่งงานมีหลานให้แม่เลี้ยงบ้าง ไปงานสังสรรค์ทีไรพวกเพื่อนๆแม่คุยแต่เรื่องหลานจนแม่ไม่อยากไปแล้ว
อย่าไปยุ่งกับลูกเลยนะคุณจีน มีลูกชายสมัยนี้ไม่แต่งงานยังดีกว่าพาผู้ชายอีกคนเข้าบ้านนะใช่ไหม
หรือว่าอินเป็นแบบนั้นจินตนาจ้องตาบุตรชายเขม็ง
เป็นแบบไหนครับแม่
ก็ชอบผู้ชายด้วยกันไง ถึงได้ไม่ยอมมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักที
ผมมีสาวๆออกเยอะแยะไป คนสนิทแม่เขาไม่ได้เอาข่าวที่โน่นที่นี่มารายงานแม่หรอกเหรอครับ
นอกจากยายกนกสินี นางแบบจอมกรีดกราดที่อินควงอยู่เมื่อหลายเดือนก่อน วิมลก็เล่าว่า
ว่าอะไรครับแม่
อรินอมยิ้มมองมารดา มีข่าวว่าอินไปเที่ยวสังสรรค์กับหนุ่มๆกลุ่มใหญ่ แล้วกลุ่มนั้นน่ะจินตนามีสีหน้ากระอักกระอ่วนใจแล้วก็หยุดพูดไปเฉยๆ
ผมแค่ทำงานนะครับแม่อย่ากังวลเลยยังไงผมก็จะหาลูกสะใภ้ให้แม่จนได้ล่ะนะ
อรินยืดตัวขึ้นแล้วหอมแก้มมารดาอย่างมันเขี้ยว
ชื่นใจจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอได้แล้ว ทั้งกอดทั้งหอมคนเนี้ยของพ่อนะเว้ยแกไปหาของแกเอาใหม่สิ
อรันขยับเข้ามากอดภรรยาไว้อย่างรักใคร่ขณะที่เอามือข้างหนึ่งผลักหัวบุตรชายออกแบบแกล้งๆเสียงหัวเราะด้วยความสุขดังก้องไปทั้งบ้าน ดึกแล้วตอนที่อรินเดินอย่างเงียบกริบออกจากบ้านแต่เดิมเขาตั้งใจไว้ว่าจะค้างที่บ้านและถือโอกาสรับประทานอาหารเช้ากับบิดามารดาอีกหนึ่งมื้อแต่สายจากนักสืบที่ให้คอยติดตามปรีชยารายงานข้อมูลเข้ามาชนิดที่ทำให้เขาอยู่บ้านไม่ได้ ขณะที่ออกมายืนอยู่ตรงเทอเรสมองขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านหัวตาก็เหมือนจะร้อนขึ้นมาภาพในความทรงจำยามค่ำคืนหลายครั้งหลายหนย้อนกลับเข้ามา ภาพที่เขาโรยตัวลงมาจากระเบียงชั้นบนของบ้านเพื่อจะย่องไปยังรถมอเตอร์ไซคันโตที่จอดอยู่ในโรงรถเข็นรถออกมายังไม่ทันถึงประตูก็ต้องสะดุ้งเฮือก พี่อินจะแอบหนีไปเที่ยวไหนอีก เด็กหนุ่มหันมองไปยังต้นเสียงเห็นสาวน้อยวัยไล่เลี่ยกันแต่ร่างเล็กบางกว่ามากยืนเท้าสะเอวมองมาจากชานบ้านชั้นล่าง
เงียบเลยจินเดี๋ยวตื่นกันทั้งบ้าน
สาวน้อยที่ถูกเรียกว่าจินกว่าตามองพี่ชายตั้งแต่หัวจดเท้าแล้วแบะปากไปแข่งรถอีกละสิ พ่อกับแม่ห้ามแล้วทำไมไม่เชื่อบ้าง มันอันตรายพี่อินก็รู้
เฮ้ย พี่ระวังอย่างดีไม่มีอะไรหรอกหน้าแป๊บเดียวให้พวกมันแก้มือหน่อย 2-3 ชั่วโมงก็กลับแล้ว
จินไปด้วย สาวน้อยก้าวเข้ามาเกาะหมับที่แขนแข็งแรง
ไม่ได้
ใครๆเขาก็ชอบให้มีสาวซ้อนท้ายกันทั้งนั้น
ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยถ้าพี่แพ้จินก็ต้องไปอยู่กับพวกมันคืนหนึ่งจะเอางั้นเหรอ
คนเป็นพี่รีบบอก จริงอ่ะงั้นจินอยู่บ้านก็ได้ พี่อินระวังตัวนะ
เออน่าไม่ถึงเช้าหรอกเดี๋ยวพี่ก็มาแล้ว
ถ้าเพียงแต่วันนั้นเขารู้ว่าจะมีเวลาอยู่ด้วยกันอีกเพียงแค่ไม่กี่ปีเขาจะพาจินจุธานั่งรถเที่ยวอย่างที่น้องเรียกร้องมาตลอด อินจะไปไหนลูก อรินสะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินเสียงมารดาเรียกมาจากประตูบ้าน
มีธุระครับ แม่นอนเถอะผมอาจจะกลับดึกหรือไม่งั้นก็ค้างที่คอนโดเลย
ไหนอินว่าจะนอนที่บ้าน แล้วตื่นมากินมื้อเช้ากับพ่อแม่
ขอโทษครับแม่พอดีมีงานด่วนเข้ามานะครับ
อรินเดินเข้าไปกอดร่างท้วมของมารดาไว้ งานอะไรกันดึกดื่นจะไปเที่ยวละสิไม่ว่าจินตนาตีเพี้ยลงไปบนแขนแข็งแรงของบุตรชาย
งานจริงๆครับแม่ แล้วผมจะชดเชยให้นะครับ
ก้มลงหอมแก้มมารดาอีกฟอดแล้วก้าวขึ้น BMW i8 สีเงิน Ionic Silver แล้วขับออกจากบ้านไปยังที่หมายตามที่นักสืบแจ้งมาทันทีใช้เวลาไม่นานก็มาถึง อรินกวาดตามองด้านในแล้วใจหายวาบเมื่อไม่เจอเป้าหมายที่มุ่งมาหาแต่กลับเจอคนอีกกลุ่มใหญ่ที่เขาลงทุนเข้าไปตีสนิทก่อนหน้านี้เพื่อจะเข้าถึงตัวปวีณน้องชายต่างมารดาของปรีชยา คนในกลุ่มต่างดึงให้เขาขึ้นไปที่ชั้นลอยในโซน VIP เพื่อร่วมดื่มด้วย อรินจึงลงนั่งสังสรรค์ด้วยชั่วครู่ระหว่างที่กวาดสายตามองหาแม่สาวสองบุคลิก นักสืบที่เขาสั่งให้คอยติดตามปรีชยารายงานมาว่าวันนี้เธอออกจากที่ทำงานตอนดึกแล้วแต่ไม่ตรงกลับบ้านเลยเหมือนทุกทีกลับแวะที่นี่ซึ่งอยู่ระหว่างทางกลับบ้านนักสืบตามเข้าไปด้านในและพบว่าเธอนั่งดื่มอยู่คนเดียวจึงโทรศัพท์แจ้งอรินและเฝ้าไว้ให้จากนั้นก็ออกไปเจอเขาที่ด้านนอก ซึ่งกว่าเขาจะมาถึงแม่สาวนั่นก็ดื่มไปไม่น้อยแล้วแต่แล้วจู่ๆเธอก็หายไป อรินเริ่มร้อนรนทนนั่งอยู่กับกลุ่มต่อไปไม่ได้ เขาจึงขอตัวกลับลงมาด้านล่างท่านเห็นร่างเล็กในชุดสูททรงหลวมเดินเซไปชนผู้ชายร่างสูงเพรียวคนหนึ่งเข้า และดูเหมือนผู้ชายคนนั้นจะมองเป้าหมายของเขาด้วยความสนใจ เสียงเอะอะที่ดังขึ้นข้างหลังไม่ได้ทำให้อรินสนใจอีกต่อไปแม้จะมีกลุ่มที่สังสรรค์กันอยู่ด้านบนเดินตามๆกันลงมา ผู้บริหารหนุ่มมองไปที่ปรีชยาซึ่งอยู่ในสภาพเมามาอย่างเห็นได้ชัด เสื้อผ้าที่เคยเนียบดูไม่เรียบร้อยเหมือนทุกครั้ง มวยผมที่เกล้าไว้ต่ำๆหลุดลุ่ยแถมแว่นตาทรงโตที่ใส่ไว้อำพรางใบหน้าก็หายไปไหนไม่ทราบได้ เขาจึงรีบสาวเท้าเดินไปอย่างรวดเร็วโอบรอบเอวอ่อนแอนของคนเมาไว้แนบตัวแล้วพาเดินออกมาด้านนอก ในระหว่างที่หนุ่มหน้าคุ้นๆที่ปรีชยาเดินไปชนมัวหันไปมองด้านอื่น พาเดินออกไปจนจะส่งตัวคนเมาขึ้นรถได้แล้วแท้ๆแต่เสียงเรียกที่ดังจากด้านหลังทำเอาชะงักกึก
พี่แววครับพี่แววจะกลับบ้านแล้วเหรอครับ
เสียงเรียกดังพอที่ปรีชยาจะหันกลับมามอง แม่สาวที่ดูยุ่งเหยิงกว่าปกติหยีตาลงแล้วส่งเสียงอ้อแอ้ถามมา ใคร ใครเรียก
ผมรักครับ พี่แววดูจะเมานะครับผมไปส่งดีกว่าไหมครับ คงไม่ต้องรบกวนคุณมั้งครับเธอตกลงกับผมแล้วว่าจะไปหาอะไรกินกันต่อ
อรินรีบรับสมอ้าง
คงไม่รบกวนคุณอลินดีกว่าครับ พี่แววเป็นพี่สาวผม ผมจะพาพี่ไปส่งบ้านเองครับ เรารู้จักกันด้วยเหรอครับ
อรินแซงถามทั้งที่นึกออกแล้วว่าคนตรงหน้าเป็นใครก็เขาตามสืบเรื่องลึกๆของครอบครัวนี้มานานแล้วก่อนจะก้าวเข้ามาที่เป้าหมายเดียวที่เป็นผู้หญิง
คงไม่มีใครไม่รู้จักนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองแห่งปีหรอกมั้งครับ แต่ขอโทษนะครับ กรุณาปล่อยพี่สาวผมด้วย
แล้วหนุ่มคนนั้นก็รีบเข้ามาโอบพี่สาวเข้าชิดตัวทันที
ผมเข้าใจว่าคุณแววเป็นลูกสาวคนเดียว
อรินยังพยายามยื้อไว้
ลูกสาวคนเดียวถูกต้องครับ เราไม่มีพี่น้องผู้หญิงคนอื่นแล้ว ผมปริยะครับ ขอบคุณที่หวังดีจะพาพี่สาวผมไปส่งนะครับ แต่คงไม่รบกวนแล้ว ผมดูแลพี่สาวผมเองได้ ยินดีครับ ลานะครับคุณแวว โอกาสหน้าคงได้เจอกันอีก
แม้จะเสียดายแต่ก็จำใจต้องปล่อยไปก่อนเพื่อไม่ให้เป้าหมายไหวตัวทัน ปรีชยาที่ยืนแทบหลับอยู่กับอ้อมอกของน้องชายได้แต่พยักหน้าหงึกงักโดยไม่ได้หันไปมองคนลาด้วยซ้ำจากนั้นก็ถูกน้องชายโอบประคองไปขึ้นรถโดยมีคนที่เหยื่อสาวเพิ่งหลุดมือยืนนิ่งด้วยความเสียดาย ยิ่งนานวันดูเหมือนจะมีใครเข้ามาวุ่นวายมากขึ้นเห็นทีจะต้องรีบทำอะไรสักอย่างก่อนที่หมากตัวนี้จะถูกนำออกไปนอกกระดานก่อนเวลาที่ควร